โอเคผมวันนี้อยู่กับ แอ๊ค อาร์ต Channel เหมือนเดิมนะครับผมอยู่กับการทำมังกรพ่นไฟ อี พี สองนะครับผมแต่การทำมังกรพ่นไฟวันนี้ของผมคือการทำมังกรพ่นไฟแบบต่อเนื่องและมังกรพ่นไฟแบบยักษ์ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าการทำมังกรพ่นไฟแบบต่อเนื่องและมังกรพ่นไฟยักษ์ของผมผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทำยังไงต่อไปรับชมกันต่อไปดูกันเลย งั้นเราไม่รอช้านะครับไปดูวิธีการทำกันเลยวิธีการทำนะครับผมนี่ครับ ให้เอาฝากระป๋องโค้กนะครับ เอามาตัดท้ายนะครับผมแล้วก็ตัดเป็นรูอย่างนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็เอาให้ตั้งเสมอกับถนนนะครับพื้นถนนหรือว่าพื้นจะทำใน พื้นปูนอะไรก็ได้นะครับ ตั้งให้เสมอแบบนี้ แล้วก็หยิบเทียนที่เราเตรียมไว้นะครับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้คือเทียนนะครับอุปกรณ์หลัก แกะมาแล้วก็ ให้เพื่อน ขยำไม่แตกเลยนะครับผมให้แตกเป็นแบบนี้แล้วก็ใส่ไปในนี้ครับผม ใส่ไปในท้ายกระป๋องครับ ใส่ไปเยอะๆเลยนะครับผม นี่ แล้วก็ เอาไปใช้นะครับผมมาจุด ที่เทียน แล้วก็ใส่ไปข้างใต้นะครับผม ใส่ไปข้างใต้ที่เราเจาะรูเอาไว้นะครับ นี่ เพื่อความเร็วนะครับผมผมจะใส่ไปสามอันนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนไม่รีบก็ใส่ไปแค่อันละสองอันก็ได้ครับ เพื่อเป็นการประหยัดด้วย นี่นะครับพอให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับผม ให้ควันออกจากท้ายกระป๋องให้เยอะๆก่อนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากดูวิธีการสอนแบบละเอียดว่าทำยังไงไปดูที่ อี พี หนึ่งนะครับผมผมให้ทำตั้งไว้แล้ว นี่นะครับผมให้เอาน้ำเทใส่มือนะครับ แล้วก็สะบัดไปเลยครับผม นี่ แล้วก็สะบัดต่อไปเลยครับผม นี่สะบัดต่อไปเลยครับ นี่ นี่ นี่แม่ มาถึงวิธีการทำที่สองนะครับผมมันคือมังกรพ่นไฟยักษ์เราจะใช้เป็นนี่เป็นจานอลูมิเนียมนะครับผม วิธีการทำมาดูกันเลยครับ ให้ ให้เพื่อนๆหาก้อนหินในลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับผม ที่สามารถตั้งอย่างนี้ได้ ขอแบบสูงๆนะครับ นี่ที่สามารถตั้งอย่างนี้ได้ ให้เขาตั้งแบบเสมอนะครับผม แล้วก็ เพื่อนก็หาเศษฟืนเศษอะไรนะครับผม มายัดไว้ใต้นี้เลย นี่นะครับปล่อยให้ไฟท่วมอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เอาน้ำเทใส่มือ แล้วก็ อย่างนี้ครับผม เรื่อยๆเลยครับผม เป็นไงบ้างผมกับมังกรพ่นไฟยักษ์ของผมชอบกันไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และเจอกันใหม่คลิปหน้า